สวัสดีครับพบกับ Kru Por อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของรายวิชาภาษาไทยพทสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงในบทที่ หก เรื่องวรรณคดีและก็วรรณกรรมนะครับ การเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ ต้องเรียนรู้ในฐานะที่เป็นวัฒนธรรมทางภาษา ให้เกิดความชื่นชมซาบซึ้งและภาคภูมิใจในภาษาไทยของเราครับ โดยเฉพาะคุณค่าของวรรณคดีและภูมิปัญญาทางภาษาของบรรพบุรุษที่ได้สร้างสรรค์เอาไว้ให้เป็นส่วนเสริมความงดงามในชีวิต นอกจากนี้วรรณคดีและก็วรรณกรรมนะครับ ตลอดจนถึงบทร้องเล่นของเด็ก เพลงกล่อมเด็ก ปริศนาคำทาย เพลงพื้นบ้าน วรรณกรรมพื้นบ้าน เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่มีคุณค่า การเรียนภาษาไทยจึงต้องเรียนวรรณคดี วรรณกรรม ภูมิปัญญาทางภาษาที่ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดทั้งร้อยแก้วและก็ร้อยกรองประเภทต่างๆ เพื่อให้เกิดความซาบซึ้งและภาคภูมิใจในสิ่งที่บรรพบุรุษได้สั่งสมและสืบทอดกันมาถึงปัจจุบันครับ ขอบเขตของเนื้อหา หนึ่ง หลักการพิจารณาวรรณคดีและหลักการพินิจวรรณกรรม สอง หลักการพินิจวรรณคดีด้านวรรณศิลป์และด้านสังคม สาม เพลงพื้นบ้านและเพลงกล่อมเด็ก เรื่องที่หนึ่ง หลักการพิจารณ์วรรณคดีและหลักการพินิจวรรณกรรม ก่อนที่จะศึกษาถึงเรื่องการพิจารณาวรรณคดีและพินิจวรรณกรรม ต้องทำความเข้าใจกับความหมายคำว่าวรรณคดีและวรรณกรรม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจในความหมายของคำทั้งสองประโยคได้อย่างชัดเจนนะครับ วรรณคดีใช้ในความหมายว่าวรรณกรรมหรือหนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดี มีวรรณกรรมศิลป์กล่าวถึง มีลักษณะเด่นในการใช้ถ้อยคำภาษาและเด่นในการประพันธ์ ให้คุณค่าทางอารมณ์และความรู้สึกแก่ผู้อ่าน สามารถใช้เป็นแบบฉบับอ้างอิงได้ หนังสือที่เป็นวรรณคดีสามารถบ่งบอกลักษณะได้ดังนี้ คือ หนึ่ง มีเนื้อหาดีมีประโยชน์เป็นสุภาษิต สอง มีศิลปะการแต่งที่ยอดเยี่ยม ทั้งด้านศิลปะในการใช้คำ การใช้โวหารและถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ สาม เป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมและสืบทอดกันมายาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี วรรณกรรมใช้ในความหมายว่างานหนังสืองานนิพนธ์ที่ทำขึ้นทุกชนิดไม่ว่าแสดงออกมาโดยวิธีใดหรือรูปแบบใด เช่นหนังสือจุลสารสิ่งพิมพ์ ปาฐกถาเทศนาคำปราศัยสุนทรพจน์สิ่งบันทึกเสียงและก็ภาพนะครับ วรรณกรรมแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือสารคดีกับบันเทิงคดีนะครับ สารคดีหมายถึงหนังสือที่แต่งขึ้นเพื่อให้ความรู้ความคิดประสบการณ์แก่ผู้อ่านนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งรูปแบบร้อยแก้วแล้วก็ร้อยกรอง ส่วนบันเทิงคดีนะครับ เป็นวรรณคดีที่แต่งขึ้นเพื่อมุ่งให้เกิดความเพลิดเพลินสนุกสนานบันเทิงแก่ผู้อ่านจึงมักเป็น เรื่องที่มีเหตุการณ์และก็ตัวละครนะครับ ความหมายของการพินิจก็คือการพิจารณาตรวจตรา พร้อมทั้งวิเคราะห์แยกแยะและประเมินค่าได้ ทางนี้นอกจากจะได้ประโยชน์ต่อตนเองแล้ว ยังมีจุดประสงค์เพื่อนำไปแสดงความคิดเห็นและข้อเท็จจริง ให้ผู้อื่นได้ทราบด้วย เช่นการพินิจวรรณคดีและวรรณกรรม เพื่อเป็นการแนะนำให้บุคคลทั่วไปผู้อ่านได้รู้จักและก็ได้ทราบถึงรายละเอียดเป็นที่เป็นประโยชน์ต่างๆ เช่นใครเป็นผู้แต่งเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรมีประโยชน์กับใครบ้างนะครับ สำหรับแนวทางในการพินิจวรรณกรรมและก็วรรณคดีนะครับ การพินิจวรรณคดีและก็วรรณกรรมมีแนวทางให้ปฏิบัติกว้างๆเพื่อให้ครอบคลุมงานเขียนทุกชนิด ซึ่งผู้พินิจจะต้องดูว่าพินิจหนังสือชนิดใดมีลักษณะเฉพาะอย่างไร ซึ่งมีแนวในการที่จะต้องประยุกต์หรือปรับใช้ให้เหมาะสมกับงานเขียนนั้นๆนะครับ ก็คือหลักกว้างๆในการพินิจวรรณคดีและก็วรรณกรรมก็คือจะต้อง มีความเป็นไปเป็นมาหรือประวัติของหนังสือและผู้แต่งเพื่อช่วยในการวิเคราะห์ในส่วนอื่นๆให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีลักษณะคำประพันธ์ เรื่องย่อแล้วก็เนื้อเรื่องนะครับ แนวคิดจุดมุ่งหมายเจตคติของผู้เขียน แล้วก็คุณค่าของวรรณคดีและวรรณกรรมนะครับ การพินิจวรรณคดีคือการอ่านวรรณคดีอย่างใช้ความคิดไตร่ตรองกลั่นกรองแยกแยะหาเหตุผล หาส่วนดีส่วนบกพร่องของหนังสือ เพื่อจะได้ประเมินค่าของหนังสือนั้นๆอย่างถูกต้องและก็มีเหตุผลนะครับ การอ่านหนังสืออย่างพินิจพิเคราะห์มีประโยชน์ต่อชีวิตมาก เพราะว่าผู้พินิจวรรณคดีจะรู้จักรับประโยชน์จากหนังสือและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะครับ การพินิจวรรณคดีมีหลักการพินิจกว้างๆสามด้านก็คือ หนึ่ง โครงสร้างของวรรณคดี สอง ความงดงามทางวรรณคดี และ สาม คุณค่าของวรรณคดีนะครับ ซึ่งสามด้านนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆ และก็กว้างๆนะครับ นักศึกษาสามารถศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเองนะครับในหนังสือ ต่อไปนะครับ โวหารภาพพจน์ การใช้โวหารภาพพจน์คือการใช้ถ้อยคำให้เกิดภาพโดยใช้การเปรียบเทียบอย่างมีศิลปะนะครับ ภาพพจน์มีหลายลักษณะเช่น อุปมา อุปลักษณ์ อธิพจน์ บุคลาธิสถาน สัทพจน์ หรือการใช้สัญลักษณ์เป็นต้น อุปมาคือการเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพหรือเกิดความรู้สึกชัดเจน จึงต้องนำสิ่งอื่นที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันมาช่วยอธิบายนะครับ ส่วนอุปลักษณ์เป็นการเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งกว่าอุปมา เพราะว่าเป็นการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ส่วนโวหารอธิพจน์เป็นโวหารที่กล่าวเกินจริง เพื่อต้องการที่จะเน้นให้ความสำคัญและอารมณ์ที่รู้สึกว่ารุนแรงครับ บุคลาธิสถานเป็นโวหารที่นำสิ่งไม่มีชีวิต หรือสิ่งที่เป็นนามธรรมมากล่าวเหมือนบุคคลที่มีชีวิตนะครับ ส่วนการสร้างอารมณ์ ความงามด้านอารมณ์เมื่อเราอ่านวรรณคดีนะครับ จะเห็นว่าเรามีความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วมไปกับเรื่องนั้นๆ เช่น สงสาร โกรธ ชิงชังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อารมณ์ที่เราให้ คล้อยตามกับเรื่องที่เราอ่านนะครับ ส่วนรสของวรรณคดีนะครับ รสของวรรณคดีไทยนะครับ เป็นลีลาของบทประพันธ์อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้ภาษาให้เหมาะสมแก่เนื้อความของเรื่อง กล่าวคือแต่งบทประพันธ์ตามรสบทประพันธ์ไทยหรือรสวรรณคดีไทย ซึ่งมีสี่รสก็คือ หนึ่ง เสาวรจนีนะครับ เป็นบทประพันธ์ความงามของสถานที่ธรรมชาติและก็การชมนางนะครับสองก็คือนารีปราโมทนะครับ เป็นบทเกี้ยวพาราสีแสดงความรักใคร่ต่อกันนะครับสามพิโรธวาทังนะครับ เป็นบทโกรธ บทตัดพ้อต่อว่าเหน็บแนมเสียดสีนะครับ หรือบทที่แสดงถึงความเครียดแค้นเกลียดชังนะครับสี่สัตลาปังคะพิสัยนะครับ เป็นบทแสดงความโศกเศร้า คร่ำครวญอะไรอาวรณ์ครับ หลักการและแนวทางการพิจารณาวรรณคดีนะครับ การพิจารณาวรรณคดีคือการแสดงข้อคิดเห็นเกี่ยวกับวรรณคดีเล่มใดเล่มหนึ่งอย่างสั้นๆ โดยมีเจตนาจะแนะนำวรรณคดีนั้นให้กับผู้อ่าน รู้จักว่าเนื้อหาเป็นอย่างไร มีประโยชน์ มีคุณค่าอย่างไร ผู้พิจารณามีความคิดเห็นอย่างไรต่อวรรณคดีเรื่องนั้นๆ ชอบหรือไม่ชอบ เพราะเหตุผลใดนะครับ หลักการพิจารณาวรรณคดี หนึ่ง แยกองค์ประกอบของหนังสือหรือวรรณคดีที่จะวิจารณ์ให้ได้ สอง ทำความเข้าใจองค์ประกอบที่แยกออกมาให้แจ่มแจ้งชัดเจน สาม พิจารณาว่า หนังสือหรือวรรณคดีเป็นไปตามหัวข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประวัติความเป็นมาของผู้แต่ง สอง ลักษณะการประพันธ์ สาม เรื่องย่อ สี่ การวิเคราะห์เรื่อง ห้า แนวคิดและจุดมุ่งหมายในการแต่ง หก คุณค่าด้านต่างๆ การพินิจคุณค่าวรรณคดีและวรรณกรรมมีสี่ประเด็น ดังนี้ หนึ่ง คุณค่าด้านวรรณศิลป์ คือความไพเราะของบทประพันธ์ ซึ่งอาจเกิดจากรสของคำที่ผู้แต่งเลือกใช้และความไพเราะที่ให้ความหมายกระทบใจผู้อ่าน สอง คุณค่าด้านเนื้อหาก็คือการให้ความรู้สึกในด้านต่างๆ ให้คุณค่าทางปัญญาและความคิดแก่ผู้อ่าน สาม คุณค่าด้านสังคม วรรณคดีและวรรณกรรมสะท้อนให้เห็นถึงภาพและสังคมในอดีต และวรรณกรรมที่ดีสามารถจะลงสังคมได้อีกด้วย และ สี่ การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ผู้อ่านได้ประจักษ์ในคุณค่าของชีวิตได้ความคิดและประสบการณ์จากเรื่องที่อ่านและนำไปใช้ในชีวิตนำไปเป็นแนวปฏิบัติหรือแก้ปัญหารอบๆตัวครับ เรื่องที่สองนะครับ หลักการพินิจวรรณคดีด้านวรรณศิลป์และด้านสังคมนะครับ ความหมายของวรรณคดีมรดก วรรณคดีมรดกหมายถึงวรรณคดีที่บรรพบุรุษสร้างไว้ และเป็นที่นิยมตกทอดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน วรรณคดีมรดกของไทยนั้น มักจะแสดงภาพชีวิตของสังคมในสมัยที่เกิดวรรณคดีนะครับ ขณะเดียวกันก็จะสอดแทรกแนวคิดปรัชญาชีวิตด้วยนะครับ ว่าทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดอารมณ์สะเทือนใจและมีความรู้สึกร่วมไปกับกวีนั้นด้วยนะครับ คุณค่าของวรรณคดีมรดกนะครับ วรรณคดีมรดกนั้นนะครับ มีคุณค่ามากทางประวัติศาสตร์ สังคมอารมณ์ และก็คติสอนใจ และคุณค่าทางวรรณศิลป์ หรือจะพูดว่าวรรณคดีมรดกเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่ตกทอดเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งบรรพบุรุษได้อุตสาหะสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยอัจฉริยภาพนะครับ วรรณคดีมีคุณค่าแก่ผู้อ่านหลายประการนะครับ ก็คือทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์คล้อยตามกวีนะครับทำให้ผู้อ่านเกิดสติปัญญา จะได้ข้อคิดคติหลักการดำเนินชีวิตจากวรรณคดีนะครับ แล้วก็ทำให้ได้รับความรู้ในด้านต่างๆ อย่างเช่นประวัติศาสตร์ ตำนานภูมิศาสตร์ ภาษาและประเพณีนะครับ แล้วก็ให้เราเข้าใจสภาพสังคม วัฒนธรรมของบรรพบุรุษที่กวีได้นำมาเขียนสอดแทรกเอาไว้ให้เรานะครับ การอ่านวรรณคดีเพื่อพิจารณาคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะครับ วรรณศิลป์มีความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ว่าศิลปะในการแต่งหนังสือ ศิลปะทางวรรณกรรม ศิลปะที่ถึงขั้นวรรณคดี หนังสือที่ได้รับยกย่องว่าแต่งดี นอกจากนี้นะครับ การพิจารณาคุณค่าด้านวรรณศิลป์จะต้องศึกษาตั้งแต่การเลือกชนิดของคำประพันธ์ให้เหมาะสมกับประเภทงานเขียนนะครับ แล้วก็ถูกต้องตรงตามความหมาย เหมาะกับบุคคลหรือตัวละครในเรื่องของรสวรรณคดีด้วยนะครับ ซึ่งภาษากวีนะครับ เพื่อสร้างความงดงามไพเราะแก่บทร้อยกรองและก็บทร้อยแก้วนั้นๆนะครับ มีหลักสำคัญที่เกี่ยวข้องกันสามด้านก็คือ หนึ่ง การสรรคำ สอง การเรียบเรียงคำ และ สาม การใช้โวหารครับ การสรรคำก็คือการเลือกใช้คำให้สื่อความหมายนะครับ สื่อความเข้าใจ สื่อความคิด ความรู้สึกและก็อารมณ์ได้อย่างงดงามนะครับ การเรียบเรียงคำนะครับ คือการจัดวางคำที่เลือกสรรมาแล้วนะครับ ให้มาเป็นระเบียบเรียบร้อยเรียบเรียงต่อกันอย่างต่อเนื่องตามจังหวะตามโครงสร้างของภาษาและตามฉันทลักษณ์นะครับ การใช้โวหารคือการใช้ถ้อยคำเพื่อพูดให้ผู้อ่านเกิดจินตภาพนะครับ หรือเรียกว่าภาพพจน์นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนก็จะรู้จักในอุปมากับอุปลักษณ์นะครับ ที่ได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับ การพิจารณาวรรณคดีด้านสังคมนะครับ สังคมคือชนชั้นและชุมชนที่อยู่ร่วมกันภายใต้การปกครองในกรอบวัฒนธรรมเดียวกันนะครับ วรรณคดีเป็นเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนให้ผู้อ่านสามารถมองเห็นชีวิต ความเป็นอยู่ค่านิยมและจริยธรรมของคนในสังคม ที่วรรณคดีได้สะท้อนภาพไว้ ทำให้เข้าใจและก็เข้าใจชีวิตเห็นใจความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ดังนั้นการพิจารณาวรรณคดีด้านสังคมจะต้องมีเนื้อหาภูมิปัญญาที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือจริยธรรมของสังคม ให้มีส่วนกระตุ้นจิตใจของผู้อ่าน ให้เข้ามามีส่วนร่วมหรือส่วนช่วยเหลือในการจรรโลงโลกหรือพัฒนาสังคมไทยร่วมกันนะครับ โดยพิจารณาตามหัวข้อดังนี้นะครับ ก็คือการแสดงออกถึงภูมิปัญญาและก็วัฒนธรรมของชาตินะครับ การสะท้อนภาพความเป็นอยู่ความเชื่อค่านิยมของสังคมนะครับ หรือการได้รับความรู้ความบันเทิงเพลิดเพลินอารมณ์ไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องและสาระในแง่คิดทั้งคุณธรรม จริยธรรม ในด้านการจรรโลงสังคมนะครับ ยกระดับจิตใจ ให้เห็นแบบการกระทำของตัวละครทั้งข้อดีและก็ข้อควรแก้ไขนะครับ ซึ่งจากการพิจารณาตามหัวข้อข้างต้นนี้แล้วนะครับ การพิจารณาคุณค่าวรรณคดีด้านสังคม ให้พิจารณาโดยแบ่งออกเป็นสองลักษณะใหญ่ๆ ก็คือ หนึ่ง ด้านนามธรรมได้แก่ความดีความชั่วค่านิยมจริยธรรมของคนในสังคม ด้านรูปธรรมได้แก่สภาพความเป็นอยู่วิถีชีวิต การแต่งกายและการก่อสร้างทางวัตถุครับ เรื่องที่สามเพลงพื้นบ้านเพลงกล่อมเด็กนะครับ ความหมายของเพลงพื้นบ้านก็คือบทเพลงที่เกิดจากคนในท้องถิ่นต่างๆนะครับ คิดรูปแบบการร้องการเล่นขึ้นมานะครับ เป็นเพลงที่มีท่วงทำนอง และก็ภาษาที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ มุ่งสร้างความสนุกสนานรื่นเริงนะครับ และก็ใช้ในโอกาสต่างๆนะครับ อย่างเช่น สงกรานต์ตรุษจีนลอยกระทงนะครับ ประวัติความเป็นมาของเพลงพื้นบ้านนะครับ เพลงพื้นบ้านก็จะเป็นเพลงที่เกิดในประเทศไทยมีมาแต่โบราณนะครับ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่ามีขึ้นในสมัยใด แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติวิสัยของคนในสังคมนะครับ จึงเรียกว่าเพลงพื้นบ้านนะครับ ลักษณะของเพลงพื้นบ้านนะครับ โดยทั่วไปแล้วเพลงพื้นบ้านจะมีลักษณะเด่นๆ เป็นที่สังเกตได้คือ หนึ่ง สำนวนภาษาใช้คำธรรมดาพื้นๆไม่มีบาลีสันสกฤต ฟังเข้าใจง่ายแต่ถ้อยคำคมคายอยู่ในตัวนะครับทำให้เกิดความสนุกสนานครับสองนะครับ มีความสนุกสนานเพลิดเพลิน มีความคมคายในการใช้ภาษา กระทบกระเทียบเปรียบเปรยชวนให้คิดจากประสบการณ์นะครับ แล้วก็สามมีภาษาถิ่นประปนอยู่ทำให้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต แล้วก็ ประเพณีความเชื่อตลอดจนถึงค่านิยมที่แฝงอยู่ครับ แล้วก็สี่ลักษณะของภาษาต้องคล้องจองกันที่เป็นกลอนหัวเดียวนะครับ แล้วก็ห้ามักจะมีการร้องซ้ำบางทีซ้ำที่ต้นเพลง บางทีซ้ำที่ท่อนท้ายของเพลงก็เป็นได้นะครับ นอกจากนี้เพลงพื้นบ้านยังมีลักษณะพิเศษอีกก็คือเป็นวรรณกรรมมุขปาฐะนะครับที่เล่าสืบต่อกันมาปากต่อปากไม่สามารถสืบค้นหาตัวผู้แต่งที่แน่นอนได้นะครับแล้วก็มีลักษณะของความเป็นพื้นบ้านพื้นเมืองครับประเภทของเพลงพื้นบ้านนะครับเพลงพื้นบ้านโดยทั่วไปแล้วนั้นนะครับมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดแต่พอแยกประเภทโดยแบ่งกลุ่มตามผู้เล่นได้สองประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือหนึ่งเพลงเด็กนะครับจำแนกย่อยๆได้สี่ประเภทดังนี้ก็คือหนึ่งเพลงลองเล่นนะครับสองเพลงหยอกล้อสามเพลงขู่ปลอบนะครับแล้วก็สี่เพลงประกอบการเล่นนะครับส่วนสองเพลงผู้ใหญ่แบ่งออกเป็นหกประเภทนะครับก็คือหนึ่งเพลงกล่อมเด็กสองเพลงปฏิภาคนะครับสามเพลงประกอบการเล่นสี่เพลงประกอบพิธีห้าเพลงเกี่ยวกับอาชีพนะครับแล้วก็หกเพลงแข่งขันนะครับคุณค่าของเพลงพื้นบ้านนะครับเพลงพื้นบ้านมีคุณค่าอย่างมากมายที่สำคัญคือให้ความบันเทิงสนุกสนานมีน้ำใจสามัคคีในการทำงานช่วยเหลือกันนะครับสะท้อนวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตการแต่งกายนะครับและเป็นการปลูกฝังเด็กให้ครบสี่องค์ประกอบก็คือหนึ่งส่งเสริมให้เด็กมีกำลังกายแข็งแรง สอง ส่งเสริมให้เด็กมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณดีในการแก้ไขปัญหา สาม ส่งเสริมให้เด็กมีจิตใจงามมีคุณธรรมประจำใจและสี่รู้จักปฏิบัติตนต่อส่วนรวมในสังคมครับ เพลงกล่อมเด็กนะครับก็คือเพลงที่ร้องเพื่อกล่อมให้เด็กน้อยๆนะครับเกิดความเพลิดเพลินและก็อบอุ่นจะได้หลับง่ายและก็หลับสบายนะครับเป็นเพลงที่มีเนื้อหาสั้นๆร้องง่ายๆนะครับซึ่งเพลงกล่อมเด็กนะครับก็เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างหนึ่งนะครับที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อค่านิยมของคนในท้องถิ่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะทุกคนทุกชาติทุกภาษาในโลกนะครับล้วนมีเพลงกล่อมเด็กกันทั้งนั้นครับต่อไปเรามาดูบทที่เจ็ดนะครับบทสุดท้ายของเรานะครับต่อไปเป็นบทที่เจ็ดนะครับภาษาไทยกับช่องทางการประกอบอาชีพนะครับภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติเป็นภาษาที่สื่อสารในชีวิตประจำวันอีกทั้งยังเป็นช่องทางที่สามารถนำความรู้ภาษาไทยไปใช้ในการประกอบอาชีพต่างๆได้โดยใช้ศิลปะทางภาษาเป็นสื่อนำครับขอบเขตเนื้อหานะครับหนึ่งคุณค่าของภาษาไทย สอง ภาษาไทยกับช่องทางการประกอบอาชีพ สาม การเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ทางด้านภาษาไทยเพื่อการประกอบอาชีพครับเรื่องที่หนึ่งคุณค่าของภาษาไทยนะครับภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาตินะครับเป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันเป็นเครื่องหมายในการเรียนรู้และนำไปใช้ในการประกอบกิจการงานส่วนตัวครอบครัวกิจกรรมทางสังคมและประเทศชาตินะครับอีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยครับ คุณค่าของภาษาไทยนะครับ เมื่อกล่าวถึงคุณค่าของภาษาไทยนะครับ ก็จะพบว่าภาษาไทยนั้นมีคุณค่าด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง คุณค่าทางวัฒนธรรมนะครับ ภาษาของแต่ละชาติย่อมแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของชาตินั้นๆนะครับ ชาติที่สามารถประดิษฐ์ภาษาและตัวอักษรเป็นของตนเองได้ แสดงว่าชาตินั้นเป็นชาติที่เจริญทางวัฒนธรรม สอง เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารในการดำเนินชีวิตประจำวันและก็การประกอบอาชีพครับ และสาม เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้และแสวงหาความรู้ สี่ เป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้าใจอันดีต่อกันนะครับ ห้า เป็นเครื่องมือสร้างเอกภาพของคนในชาติ และหก เป็นเครื่องจรรโลงใจนะครับ เรื่องที่สอง ภาษาไทยกับช่องทางการประกอบอาชีพนะครับ ในปัจจุบันมีอาชีพมากมายที่คนรุ่นก่อนๆอาจจะมองข้ามความสำคัญไปนะครับ แต่กลับเป็นอาชีพที่ทำรายได้งามแก่ผู้ประกอบการในอาชีพนั้นๆนะครับ และกลายเป็นอาชีพที่เป็นที่นิยมของคนไทยในปัจจุบัน เป็นอาชีพที่ใช้ภาษาไทยเป็นพื้นฐานนะครับ โดยเฉพาะใช้ทักษะการพูดและการเขียนเป็นพื้นฐานก็คือดังนี้นะครับ หนึ่ง อาชีพที่ใช้ทักษะการพูดเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพนะครับ เพราะว่าการพูดเป็นทักษะสำคัญอีกทักษะหนึ่งนะครับ ที่ต้องอาศัยวรรณศิลป์หรือศิลปะในการใช้ภาษาที่จะสามารถโน้มน้าวใจก่อให้เกิดความน่าเชื่อถือหรือคล้อยตามนะครับ สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างผู้พูดและผู้ฟังนะครับ ก็คือ หนึ่ง อาชีพด้านสื่อมวลชนทุกรูปแบบนะครับ ทั้งในวงการราชการ เอกชนและวงการธุรกิจนะครับ ก็คืออาชีพนักโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ อาชีพนักจัดรายการวิทยุ อาชีพพิธีกรนะครับ สอง อาชีพที่ใช้ทักษะการเขียนเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพนะครับ เพราะว่าการเขียนก็เป็นทักษะสำคัญอีกทักษะหนึ่งนะครับ ที่เป็นช่องทางในการนำภาษาไทยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการประกอบอาชีพนะครับ ก็คืออาชีพด้านสื่อมวลชนทุกรูปแบบนะครับ ทั้งในวงการราชการ วงการธุรกิจ และก็วงการเอกชนนะครับ ก็คืออาชีพผู้สื่อข่าว ผู้เขียนข่าวนะครับ อาชีพผู้พิสูจน์อักษรและบรรณารักษ์นะครับ ส่วนอาชีพด้านการสร้างสรรค์งานศิลปะในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็คืออาชีพกวี นักเขียนนะครับ หรือนักแต่งนวนิยายสารคดีเรื่องสั้นต่างๆนะครับ เรื่องที่สาม การเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ทางด้านภาษาไทยนะครับ เพื่อการประกอบอาชีพ ในการนำความรู้ทางภาษาไทย ทั้งทักษะด้านการพูดและการเขียนไปใช้ประกอบอาชีพนั้น เพียงการศึกษาในชั้นเรียนหรือนอกตำราอาจยังจะไม่พอนะครับ ผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบอาชีพต้องเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ด้านภาษาด้านต่างๆ เพื่อให้การประกอบอาชีพประสบความสำเร็จนะครับ ดังจะยกตัวอย่างอาชีพที่ใช้ภาษาไทยนะครับ เพื่อเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพโดยตรงนะครับ ดังนี้ หนึ่ง อาชีพนักโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ เป็นอาชีพที่ผู้ประกอบการต้องเพิ่มพูนความรู้ในการเขียนและก็การพูดแบบสร้างสรรค์นะครับ สอง อาชีพนักจัดรายการวิทยุนะครับ เป็นอาชีพที่ผู้ประกอบการต้องเป็นคนตรงต่อเวลา มีจรรยาบรรณวิชาชีพ แล้วก็มีความเป็นกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารนะครับ แล้วก็รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และเพิ่มพูนความรู้ในการเขียนและการพูดเป็นอย่างยิ่งครับ สาม อาชีพพิธีกรนะครับ เป็นอาชีพที่ผู้ประกอบอาชีพจะต้องมีพื้นฐานความรู้ในการพูดเป็นอย่างดี เพราะว่าอาชีพนี้นะครับจะต้องเป็นการพูดที่เป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับผู้อื่นนะครับ และก็การใช้คำพูดถ้อยคำภาษาจึงจำเป็นต่อการสร้างความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับ สำหรับรายวิชาภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนี้นะครับ Kru Por นพกรคำมานะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ